สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า วันนี้ก็พาเข้าป่าคือเก่าแล้วจะหาเก็บเห็ดขอนสน เบิ่ง พุ่นน่ะพี่น้องเพิ่นอยู่ต้นต้นไม้ พูน พูนอันเท่านึงก็อยู่สูงๆพุ่นพุ่นน่ะ ที่เห็นเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะพูนอยู่ปลายๆพุ่นจ้าพี่น้อง ค่ะเป็นแห้งๆคือใบไม้นะแต่ว่าเป็นเห็ดขอนสนเฒ่าเด้พุ่นน่ะ ก่อใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวพาเก็บเห็ดขอนสนจ้ะพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆตอนนี้มันอยู่ไกลเนาะค่ะเนาะบุกป่าเข้าไปละบาดนี้เฮาจ้ะ นี่อีกจ้ะพี่น้องวะตอนนี้เพิ่น ดอกบ่ทัน นั่น พุ่นน่ะ บานเบิด จ้ะ ดอกบานแล้วก็มี พุ่นน่ะจ้ะ อยู่เทิงตอพุ่นน่ะขึ้นไปสูงๆพุ่นก็มี
ตอนนี้อาวุโสเบิดแล้วไปต่อใหม่จ้า เห็ดอิหยังน้อคือดอกใหญ่แท้พี่น้อง คือเห็ดถ่านเห็ด ข่าติหรือหยังบ่รู้คือกันจ้ะ นี่อีกตอหนึ่งจ้ะพี่น้อง กำลังงามๆเลย เนี่ย อันนี้ก็ดอกบานแล้วก็มีจักว่าเพิ่นลักบานแต่เหิงพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกพุ่นน่ะบานเฒ่าเบิดแล้วก็มีกำลังขึ้นก็มี นี่ กำลังงามๆเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเก็บบาดนี้ล่ะพี่น้องจ้ะ ติดน้ำบาดนี้พี่น้อง น้ำบลูเบอร์รี่เอ้ยน้ำแบล็คเบอร์รี่เว้าผิดจ้ะ ดอกงามงาม งัดจ้ะพี่น้องงัด เนี่ยดอกกำลังพอดีกิน งามงาม อันนี้ก็ดอกใหญ่จ้ะพี่น้องพุ่นนะ งัด โอ้ยเพียพี่น้องจ้ะ งามบ่ งามงามถามเองตอบเองจ้ะ ปึ๊บ เนี่ย งาม ขนาดนี้กำลังพอดีกินจ้ะพี่น้องเนี่ย นี่พอแล้วบ่เอาเก็บไว้นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ยังดอกน้อยอยู่บ่เอาจ้ะ
บ่เอาจ้ะ ดอกใหญ่ๆ เบิ่ง
เดี๋ยวสิหักให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะว่ามันดอกใหญ่พุ่นน่ะ
เบิ่งขานะพี่น้อง
ดอกใหญ่ๆ
เนี่ย เนี่ย
นี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆอวบๆ
เบิ่ง
เดี๋ยวสิให้เบิ่งพุ่นน่ะดอกเฒ่าเพิ่นน่ะ
ดอกเพิ่น ดอกใหญ่คักคักพี่น้อง
มีแต่ดอกใหญ่ๆ
อันนี้ก็
แต่ว่าก็บ่เอาเพิ่นนะจ้ะ
ใหญ่เบิ่ง โอ้ย
เอาดอกอ่อนๆนี่เนี่ยงามๆ
ขาเพิ่น
ดอก ดอกใหญ่ขาออก
อันนี้บ่เอาจ้ะพี่น้องอันนี้ครับบ่เอา
แล้ว อันนี้ อันนี้บ่เอาดอกจ้ะพี่น้องได้หลายแล้วไป
แก่แล้วไปมาบ้าน
เนี่ยจ้ะพี่น้อง เอาเก็บใส่ถุงเฮาเมื่อบ้านบัดนี้เนี่ยงามๆเลยนี่ เดี๋ยวขอเก็บใส่ถุงก่อนพี่น้องทั้งเก็บใส่ถุงทั้งถือกล้องมันยาก มื้อนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า